เอาส่องใส่กล้องด้วยเอาส่องใส่กล้องด้วย
โอ้ใหญ่ป่ะนะ
อาปากใหญ่ๆ
อร่
ค้างด้วยค้างด้วย
อย
ช่างเอียว
บักกอก
ค้างค้าง
โอ้อ้าม
เออ
เดี๋ยวกินอะไรแล้ว
เป็นตาเซฟปานนี่ให้เกอรีมาส่งในบ่
ค่าส่งแพงนะจ๊ะ
เจ้าโบก็ส่งเพลง
เจ๊เจ๊
จ้า
ยกขาหน้าขึ้นหน่อยดิ ยกขาหน้าขึ้นหน่อย
ให้โอกาสง่ายขึ้น
ถึงใจหลาย
ลุงน้อยเทของใคร
ชอบใจใหญ่
ถึงใจอ่ะ
เดี๋ยวเสียเบียร์หนึ่งลังด้วยน่ะ
วันวันกินแต่ขนมจีน
ตอนนี้พี่เอากำลังไปหาน้องนนท์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันอยู่นั่น ไปหาน้องนนท์แต่ว่า
ไหนไหนแคบหมูไม่เห็นได้กินแคบหมูอ่ะแคบหมูอยู่ไหนอ่ะ
แค่หมูอย่าง แค่หมูอะไร
ปกติเจ๊โบต้องกินแคบหมูด้วย
อ๋อเจ๊โบต้องกินแคบหมู
มีหูว่าเขากินแคบหมูบ่กินแคบหมูอีก
ก็รู้อยู่เนาะวันนั้นเขาไลฟ์สดเขาจะกินแคบหมูโชว์เก
กรอบกรอบ
เอ
งในอ่ะ
กรอบอยู่เนาะ
อ
เคยเห็นไหมกินแคบหมูโชว์เกงในอ่ะ
งง
ดูนู่นนะ
อะไรวะ เฉลยงง
อะไรกินแค่หมูโชว์กางเกงใน
น้องนุ่นงงเลย
เอา
เดี๋ยว เอาเจ้าสิบอกกับไผเอาเจ้าสิไลฟ์สดให้เจ้าสิบอกเอา
อะไรกินแค่หมูโชว์จริงไง
พี่เอาไลฟ์สดอยู่เหรอ
ฮะ
ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมนี่
แกบันทึกวิดีโอน่ะนะแกก็ถือกล้องอยู่นั่น
ไม่ใช่ก็ไลฟ์สด
ใช่ป่ะ
ไลฟ์สดเลยนี่
เออไลฟ์สดถ่ายคลิปมาดูไหมไม่เป็นไรโต
ให้มันหมายความว่าอะไร
แกไลฟ์สด
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พูดให้เคลียร์ก่อนอะไรกินแค่หมูโชว์กางเกงในมันหมาย <laughs> หมายความว่าไง
เอา เอ้ยลองถามเจ๊โบดูว่ะแกกินแกกินแคบหมูขนมจีนโชงเกงในด้วยวันนั้นน่ะ ลองถามแกดูอ่ะ
เจ๊โบงงเลยเนี่ยดูหน้าเจ๊โบหน่อยดิ
แม่ขำเลยนี่แม่บอกว่าอะไรเนาะ
แม่นบอกว่า
ช่างเอียว
ไม่มี
โอ้ก็แกนั่งกินนั่งกินกลางคืนวันนั้นน่ะ
อ้าม โอ้มันมีเกงในแขวนอยู่ข้างบ้านบ่หรือข้าง
โอ้โถ
อ๋อ
อ๋อ
เกงใน
อ๋อบางฉาก
อะไรนะ
เจ๊โบงง
อ้าวหมอหัวมาทันนะนี่
ตรงราวตากผ้า ตรงราวตากผ้าป่ะ
ตรงราวตากผ้า
ใช่ มันจะมีกางเกงในโชว์
ฉากหลังฉากหลัง
ฉากหลังนะ
อ๋อกางเกงในอยู่ข้างหลัง
เจ้าตั้งกล่องจัง
เกงในอยู่ข้างหลัง
งงงเอางงยังยัง
สี่เป็นบอราวตากผ้าเจ้าอยู่ข้างหลังจังสี่น่ะ
เจ้าบอกเขาปริศนาเลยนะ
เออแล้วก็ตากผ้าอยู่ กางเกงในอยู่อยู่นะ
เกงในพี่แควนแล้วล่ะ
เรากินตรงไหนคะ
เดี๋ยวไปเฉลยเดี๋ยวไปเฉลย
โอ้จะไปดูกับพี่ไหม
<laughs> เดี๋ยวไปเฉลย
เราไปกินตอนไหนวะ
<laughs>
แต่เราไลฟ์สดแด้
เอาเลยเด้อทีนี้
นั่งกินกับใครวะวันนั้นน่ะสองคนน่ะ
หัวเราะจนหลานตื่น
นั่งกินกับใครสองคน
ทำเป็นจำไม่ได้หนอ
ไม่มี สวัสดีค่
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอ่อบ้านตรงเอ่อแท่นประปาค่ะ รั้วเลด
เราจะไปแล้ว
ฮะ
ไม่อยากคุยกับช่างเอี่ยวแล้ว
ใช่ค่ะ
นุ่นบอกว่าไม่อยากคุยกับช่างเอี่ยวแล้วจะไปแล้วอ่ะ
จะไปจวดแล้วนะ
มันไม่มีเทปอ่ะ
อะไรเทป
แค่นี้เด้อจ่อเด้
เสื้อนี้มาให้ด้วยเลย
อ เด้อ
อะไร ช่างเอี่ยวพูดไม่ถูกเลยนี่เบิ้ง
น้องนุ่น
เนื้อห้าจะเป็นไรเบิ้งโมมี่
อะไรเอาพูดว่านี่
เจโบกินแคบหมูแล้ว ราวตากผ้าอยู่ข้างหลังอาจจะทำนองนี้
อืม
เอาเคอะก็เคอะ
แค่นี้แหละ
เข้าใจไหมพี่นั่งอย่างเงี้ยแล้วราวตากผ้าอยู่ข้างหลังพี่ตั้ง
นะ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใส่กางเกงในนั่งกินแคบหมูนะไม่ใช่
กล้องอย่างเงี้ย
เจ๊โบงงแล้ว
เข้าใจยัง
เดี๋ยวไปเฉลยเดี๋ยวไปเฉลย
พี่เอียว พี่เอียว
อหย่างวะโมมี่
ทำให้เขางงเลย
งงเลยงง
ไม่ได้ไปกินอยู่แถวนั้นเลย
เดี๋ยวไปเฉลยเดี๋ยวไปเฉลย
พี่นั่งไอ้ตรงซันซีไอ้ตรงของข้าวฟ่างอ่ะ เข้าใจไหมเหมือนพี่นั่งอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ตั้งกล้องอย่างงี้ใช่ไหม แล้วมันก็ส่งอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นุ่นพูดผิดแล้ว
ใช่ไหม
เอานุ่นพูดผิดอีก
อะไรช่างเอียว
ใช่
ไม่คุยแล้วจบงั้นไม่คุยแล้วไปวิ่งดินแล้ว
เอาวันนั้นเดี๋ยวนุ่นนุ่น
กดวันมันคือ ฮะ
นุ่น ที่นุ่นไปห้างวันนั้นน่ะ จำได้ยัง
อ๋อ ใช่จ้ะไปห้างวันนั้น
เป็นยังไง
เออ
ไปซื้อกางเกงใน
เออนั่นแหละวันนั้นแหละ
อ๋อ
แล้วทำไมว่ากินแคบหมู
ขนมจีน เออแคบหมูแล้วก็ขนมจีน
แคบหมูขนมจีน
โอ้ย เจ๊โบ
ไม่กินหมู
เอา
อะไรวะ
ถือใจ
ถึกใจเพิ่น
อะไรวะโอ้ยพี่
ไอ้วันที่เราล้างล้างรถอะ
บ่
เหรอ
เจ๊โบไลฟ์สดไงโอ้โห
ไลฟ์สดวันไหน เนี่ยไล่ดูแล้วเนี่ย
ไปเปิด ไปเปิดดูไลฟ์สดตัวเองไปจอดู
นี่กำลังเปิดเนี่ย
งงงงงง
ไลฟ์สด
ปริศนาครับปริศนา
ไลฟ์สดเนี่ยกลางคืนไม่มีหรอกหนูนั่งอยู่ตู้กับข้าวหนูบอกเลย
มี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 
อืม
ไม่มีกลางคืนเมื่อวันนั้นหนูไม่ได้กิน หนูไม่ได้กินแคบหมู
กินขนมจีน
ขนมจีนก็ไม่มี
มี
โอ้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 กับบักแบกบอยเป็นบ่วะ
นานเอาแล้วเอาแล้ว
เอื้อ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 
กับใครกับผู้ชายนะ
ใช่ใช่กับพี่นายหรือใคร
ไก่แบ็คหรือเปล่า
อ๋อโชว์กางเกงในรู้แล้ว โชว์กางเกงใน
ไหน
เอาถึกใจ
กางเกงในที่ซื้อมากับน้องนนท์ไงที่เราไปซื้อนี่ก็บอกว่า
กางเกงในกางเกงในไอ้แบ็ค
ซื้อกางเกงในกางเกงในน้องแบ๊ก ไอ้คิดตั้งนาน
แต่ที่สุดก็รู้ใช่ไหม
รู้แล้วจ้ะ
บ่ายสองแล้ว
รู้แล้ว
ก็บอกว่ากินขนมจีนโชว์เกงในหนอ
เขาคิดว่าเก่งไปน้ำกลนน้องบ่
แมนน้องนุ่นไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตามไปทีหลังนะครับ ให้ให้สาวนุ่นล่วงหน้าไปก่อน
ไปแล้วเด้อจอเด้อ จ้าจ้าโอเคค่ะ See you again bye bye
ดูแก้มันดิ ไหนมองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนึงแล้ว
ยังไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนึงเมื่อไหร่สดบอกหึ
เมื่อสักครู่ครับพี่เอ๋โทร
มันทำไม
โทรมาหาวุ้นเส้น โทรมาแซว
ทีแรกเจ๊จ๋าโทรมาสั่งมูดบุหลันล้าง